สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับช่อง Fujinoi เราจะมาอธิบาย กับการใช้เจ้าจอย x3 เนี่ยครับผมว่าที่จะมาแนะนำวันนี้คือ โหมด ที่เรียกว่า Xbox 360 นะฮะ โดยการจะใช้กดปุ่ม B กับ Home นะครับผม แล้วทีนี้เราก็มาเปิดบลูทูธเครื่องที่เราจะเชื่อมด้วยฮะ เนี่ย อันนี้คือเชื่อมเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เราจะลองมาเล่นเกม ไอ้เจ้าตัว PPSPP ดู เพื่อนๆเห็นใช่ไหม เนี่ยครับ ผมจะลองเล่นเจ้าตัว God of War แล้วกัน นี่คือกด R2 จะเป็นการรีนะฮะ เดี๋ยวผมขอ เนี่ยครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับเนี่ย เราสามารถ ใช้ได้เลยครับเนี่ยเราสามารถเล่นได้เลยโดยที่ไม่ต้องสัมผัสจอเนี่ยฮะ ส่วน เรามาดูเจ้าตัวซิต้ากัน อันนี้ผมโหลดเกมของเจ้าตัว ซิต้าไว้ด้วยนะฮะ เราจะมาลองดูว่ามันจะใช้ได้หรือเปล่า เมื่อกี้ PSP ใช้ได้นะฮะ กดได้นะครับผม เล่นได้ปกติเลย เห็นไหม นี่ผมกดให้ดูนะฮะ อันนี้เป็น เดี๋ยวลองเล่นให้ดูนะฮะ เห็นไหม ปล่อยชุบชนะก็ว่าไป เห็นไหมครับ อันนี้ก็คือสามารถเล่นได้แล้วครับเนี่ยเล่นได้แล้ว โอเคปกติแล้วครับ ขอกลับไปที่หน้า ทีนี้เรามาดู เจ้าตัว PS2 ดูครับ PS2 เดี๋ยวผมขอลองเกมนี้ดูก่อน อันนี้ ถ้าจะเป็นตัว PS2 ต้องเข้ามาตั้งค่าก่อนนะครับ ไอ้ตรงรูปตรงที่ผมชี้เป็นรูป เขาเรียกว่าอะไรนะ ไอ้ปุ่มอะครับ ให้เรามาเลือกพอต1แล้วก็ไปที่เซตปุ่มอัตโนมัติอะครับ มันจะเซตให้เราเองนะฮะ อันนี้ นะครับ เหมือนกันเลยการเล่น ก็ราวๆประมาณนี้นะครับ ว่า เพื่อนๆก็ลองไปปรับใช้ดูนะครับ ว่ามันใช้กับเกมอะไรได้บ้าง ผมรู้สึกว่าเนี่ยก็เล่นได้ปกตินะครับเนี่ย ถ้าใครเคยเล่น PlayStation 2 ก็จะรู้ว่า เนี่ยครับ ปุ่ม B คือปุ่ม O นะ ที่มันบอกกดรัวๆอะไรประมาณนี้ ทำนองนี้ เรามาดูท่าไม่ตายกันครับ <laughs> ไม่โดน ขอโทษเลย ประมาณนี้ครับผม ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ